มาใหม่ส่งถึงพี่น้องผู้ปันแฮงข่าวตําวดตั้งเสียงในะคะ่ะเเมื่อใดตกแม่นอยู่ในวันที่8เดือนธันวาคม2ปี2แ25ปีต2 1ปัปาย10นี้เดือน3ใหม่11ค,ะคะ่ําในค่ะเมาพบทบกันตั้งข่าวตกแม่นอยู่ในวันเสาร์ในค่ะเข่าวแตเอาตั้งโหข้อข่าวเกี่ยวกับโรองเตียนว่าปลีกไผ่กุ่มทิง้งรถกาตีตั้งถึงใต้ปอดออกคงอามาที่เป็นตั้งเวงเกงตุงและตั้งเวงติเล็กจะออกลีกปืนภาวา เตตีงับโหลดกาเตีอันอํมมีไว้เลียงเสียนเจนันในคนะเพามาถมยินกว่าจอมกันปอดอ่อนตอนหนึ่งในเขาอ,อัน้านี่พีนอ้อยก็เขาเตกว่าถมยินจจอมข้าวนั่นในก็ผักวันพี่น้อยก็เขาจอยปืนเพกว่านำนำเยาะก็จอยติดตามไว้ปันป้าในาณะพี่น้องของขคนะเอคาครับเพราะว่าเขาปืนเพกว่าในอันอํมมีเลียงเสียนกาเจนันตาเตกว่ามาจอมเจอันข้าวลัดในในก็เลียนกันฟัง อ่าอํายุมในก็อย่าปีว่าลาลาในคณะเปิงยามาในก็ฮู้กันอยู่ในคณะพี่น้องของคณะเลเอาอ่าเงินเอาต้องมาถูดเอาในคณะพี่น้องของคณะอาค่ะอันเป็นป่นมาเมื่อในวันที่1เดือนธันวาคมปี2 5นั่นในคณะอันเป็นพองงําหรือว่าอันเป็นปริมาณอันเป็นกดแจดลวดกาตีเวียงเกียงตุงในเขาอะไรขึ้นปังุมกันให้แล เฮ็ดปางกลุなな่มใหญ่ลงกว่าเฮ็ดแต่ตีว่าเจ็ดรวดก้าต่ตีเพียวมวยรวดกาตีอันอัมมีไหวเหลียงเส้นจําเจนั่นอันเป็นจําเจเมืองเพกแหล่สังจําเจเก่งตุงยกอเมืองสัตว์เมืองตนยกอตาขี้เล็กเจนัยในคณะพีนอของคณะอันเพราะว่าอัมมีไหวเหลียงเ้นก้าในเตตีหยับในข่าอันนหนในก็เลยยินข่าวว่องว่องเวียงเวียงมาอยู่ในคณะเมื่อว่าในก็ข้าก็เลยลงปันข่าวกว่าปอดตัวหนึ่งในเขา กี่ยวกับโดยรอนในย้อนสังแรกเขาเฮ็ดจังไดล่ะในย้อนว่าอ่ากวนเมืองในปุ้นตีก็ลาดว่าเมื่ออนุญาตปันฮอโลดฮอกาตีอันอ่ามีไว้เหลียงเสียนก็เป็นเขาในถึงกํายับมาในก็อ่าหายับโลดกาตีนอมีไวเหลียงเสียจในก็ขึ้นเป็นเขาขึ้นกอยในะอําอําว่าได้เป็นจอมห่านขายเสียงโลดกาอันว่าอ่าโลดกาเตียนตําขายในร้านในหานี่น่ะเนาะพี่น้องเนาะอเขาเข้ากว่า7 จัดตุ้ยเจไนนี่คั่นเนาะอันเป็นอ่าเข้าเข้ากว่าจัดตุ้ยเพราะว่ามีไหวแหล่งเสียนอีหยังใจในจอมไหนมันสิยากกินหลายคว่านะพี่น้องเฮาคั่นนะอันในเฮาเหลือนกันฟังเต๊เตในอํายุมในก็พี่น้องเขาอย่าไปไว้เหม่าหมาในคั่นเนาะอันเป็นข่าวลือในในคั่นนะย่าก็ใจว่าข่าวลือในคั่นเนาะอันเป็นเมือเมือซื้อ1ข่าวก็เลยหันอันพี่น้องตีเวียงตาขิเรียกเขาไหลไถลงว่าอันเป็นเจ้าหน้าที่ปฏิคหารอันเป็น กดทับโหลดกานน่นลงเจ็ดจ้ามเซ็นตาสายตาในป้อมมีโหลดกาไตในคนะพี่น้องของคณะวันเตียนเขาลงเจ็ดน like ั like ่นในคณะอันนั้นเนี่ยก็ออ่อนกันฟั่งในคับพี่น้องเขาเพราะว่าโหลดกาเขาตัดใีไรยมาหนึ่งกันในี่อก็ง่ายง่ายพวกของย่อไก่ห้ามห้ามตีเลยกัดถูดเอาในก็เต็นหน้าผูปากมันในคนะพี่น้องเขาคณะมันอ่ำง่ายง่ายในพี่น้องเขาเรียนกันฟั่งนี่แหละกาตาไปตั้งในก็เรียนกันฟั่งเตะๆในคณะลองนันในก็ก้นวันก้นเมืองแต่อยากเผืดเกี่ยวกับโดยรองการกล้าขายในนะ กามาในก่อหยาบผืดในเขาอันซึกมันออกคอปงเจีงไหลลงมาในในคาะยกก่อแทงลองหนึ่งเมื่อวานนั่นในคณะเตียนเขาออกลาดว่าปืนออกลีกปืนเผาราดว่าเตปิกอึดตีหลันสซแเลน้ตาขีเลียกหมายที่หนึ่งน,ะนะั่นในคณะอันนั้นในก่อตึกเป็นข่าวลือว่าอยู่ถึงย่ามต่อเลี้ยวแต่อไปไลป่ปิกอึดในคณะตึกเข้ากว่าตึกเข้ากว่าผัางม่านก็อะไรอยู่ผังมานเข้ามาในผังไทยก็ตึกอะไรอยู่ในเขาพี่น้องขอค่ะ ออกขาแน่ในกอขาวกอไข่ผักปันพี่น้อยกอเขาจอยปืนเพกว่าปันป้าในคณะลายหูย่อยมั่นในกอขาจ่องไก่มาลงปันกว่าแทงกำนึงในขาวไม่สูงตั้งเสียงในคะสังว่าเขาวลัดพี่ลัดเปิงคอยหัลายกอแค้นต่อปล่อยว่างคล้องปันขาวเสกกรกำนึงสุดมาอ่าขาวย่มยันว่าคลิปวิดีโอแรกการข่าวการเงาของเขาืึนมีพอดีตาก้นตั้งนำอยู่ในไข่ผักปันพี่น้อยกอเขาจอยปืนเพกว่าปันนำน้ำในคณะหนเฮาฮาพี่น้องพ่กเฮามารลัดในกันให้แล้วมา ันฟังสติกันไผได้มาปันฟังเฮาในเพราะว่าใจเจ้าคือเฮาอําใจเนื้อเลือดเฮาในอ่าเพิ่นเฮาย่าในเพิ่นนึขนจมในคัเนาะเพิ่นนึขนตบมือแลเินขนเฮ็ดางหงจมหลางหงคลินิกเ็กเต็เฮาในค่เอาเฮาพี่น้องรัรันี่กในมันีเตๆวๆในสูงตั้งเสียงค่ะ